ใบ้คำทำท่า นะครับ อ้าวเชิญเลยครับประจำที่เลยครูทอมย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าตอบถูกได้เล่นต่อนะครับแต่ถ้าตอบผิดปั๊บคะแนนตกเป็นของทีมฮอนกฮูกนะครับและทีมฮอนฮูกจะกลายเป็นแชมป์กระดานนี้ไปเลยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีจับเวลา
ตามห้างอะเวลามันจะมีป้าย100%อะไรอย่างเงี้ย
สินค้า
พูดดังๆครับพูดดังๆ
ไม่ใช่
เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
ผลิตภัณฑ์
ไม่ใช่ ที่แบบ
ปริมาตร
คนที่ชอบแห่กันไปซื้ออะ
ปริมาณ
เวลาไอ้นั่นอะ
5 4 3
ในนรกมีอะไร
ต้นงิ้ว
2 1หมดเวลาแล้วครับ
งิ้ว
โอ้โหไม่ทันนะครับคำตอบของเราคือลดราวาศอกนะครับหมายถึงอ่อนข้อยอมผ่อนปรนให้เช่นเถียงกันไม่ลดราวาศอกเลยก็คือเถียงกันไม่ยอมกันเลยนั่นเองอ่ะเชิญทีมกอไก่ประจำที่ก่อนครับ
ครับ